สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบเจอกับน้องกาฟิวเสรีไทยรถสวยสุราษฎร์ธานีนะครับ ร้านมี 3 สาขานะครับ มีสุราษฎร์ธานี 2 สาขา และจะมีกรุงเทพอีก 1 สาขานะครับ วันนี้น้องฟิวเอารถเข้าใหม่มาฝากกันนะครับ กับเจ้า Honda Accord 1.5 EL Turbo ปี 2021 ในราคาเพียง 829,000 บาท สีดำสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ รถเพิ่งเข้ามานะครับ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยนะครับ รถรับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไมล์แท้แน่นอน 100%นะครับ ใครสนใจอยากออกรถกับน้องกาฟิวสักคันสามารถติดต่อได้เลย 065 740 0689 065 740 0689 ตัวเบอร์สามารถ add ไลน์ได้ add บ้านเขียวได้ หรือว่าค้นหาน้องกาฟิวได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านฟ้า บ้านแดง บ้านเขียวนะครับ บ้านดำนะครับค้นหาได้เลยน้องกาฟิวเสรีไทยรถสวยก็จะเจอกับช่องน้องกาฟิวนะครับ บอกเลยว่าน้องฟิวขายทุกจังหวัดทุกที่นะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถกับน้องกาฟิวได้นะครับ ประวัติเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ บอกเลยว่าได้รถที่สภาพสวยสวยแบบนี้เลยนะครับ สภาพรถบอกเลยว่าเกรด A แน่นอนนะครับ นี่ได้ในส่วนของตัวรถบอกเลยว่าสภาพโคตรสวยโคตรดุโคตรเท่นะครับ อยู่จังหวัดไหนก็จัดไฟแนนซ์กับเราได้นะครับ เรามีเจ้าหน้าที่ไปเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวนะครับ บอกเลยว่าเอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะครับ บอกเลยว่า จองออนไลน์ได้เลยนะครับ ลูกขายออนไลน์ทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถกับน้องกาฟิวได้นะครับ รถสภาพสวยๆเกรด A แบบนี้เลยนะครับ กับเจ้า 1.5 EL Turbo สีดำปี 2021 เลขไมล์อยู่ประมาณแสนต้นๆนะครับ รถใหม่แท้แน่นอนนะครับ รถสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ มาดูในส่วนของตัวรถกันดีกว่านะครับ นี่สภาพรถนะครับ รถสภาพเพิ่งเข้านะครับ ทุกคนย้ำว่าสภาพเพิ่งเข้านะครับ ยังไม่ได้เอาไปล้างยังไม่ทำความสะอาดนะครับ ให้ดูกันก่อนว่าสภาพตอนเข้าอยู่ยังไงนะครับ มาดูในส่วนของโฉมหน้ากันเลยนะครับ นี่ Honda Accord นะครับดุดันไม่เกรงใจใครเอ้ยไม่ใช่นะครับ สภาพสวยมากทุกคนนี่ ตัวไฟนะครับเป็นไฟสภาพสวยๆนะครับ มีไฟ daylight นะครับ มาแล้วเรียบร้อยเนาะทุกคนนี่ สภาพโคมไฟบอกเลยว่าใสกริ้งไม่มีคราบเหลืองนะครับ สภาพรถบอกเลยว่าโฉมหน้าดุดันมากทุกคนนี่ ตัวรถจะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ ทุกคน Accord เนาะ Accord จะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ ตัวโลโก้ Honda นะครับ เป็นโครเมียมอยู่กึ่งกลางของตัวรถนะครับ จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ ตัวรถสีดำนะครับนี่ให้ดูคราบทุกคนนี่ คราบฝุ่นนะครับ รถเพิ่งเข้านะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ตัวคราบฝุ่นต่างๆนะครับ คือ บอกเลยว่าสภาพเดิมจริง ๆ นะครับ รถสภาพแบบเพิ่งเข้านะครับ ทุกคนนี่ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ มาดูในส่วนของล้อแม็กหน่อยนะครับ ตัวแม็กเป็นล้อแม็กอลลอยเดิมๆจากโรงงานนะครับ สภาพสวยๆ เดี๋ยวเอาไปล้างทำความสะอาดให้นะครับ ตัวรถเป็นขอบ 17 ยางนะครับ น้องฟิวจะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับ ทุกคน ยางจะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับ สภาพสวยๆ เน้นยางใหม่ๆนะครับ บอกเลยว่ารถก่อนออกเราถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ เฮ้ยถ่ายคลิปยาวอยู่ นี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ 7 นาที นี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ กล้องรอบคันมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ ด้ามจับเป็นด้ามจับโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ นี่ พี่ช่างเราก็จะเอารถไปทำความสะอาดเอาไปล้างนะครับ นี่พี่ช่างเราเนาะก็จะเอารถไปล้างทำความสะอาดให้นะครับ เมื่อกี้นะ นี่ก็รีวิวรถให้ดูกันก่อนนะครับคาดคิ้วด้านบนด้วยโครเมียมนะครับ ด้ามจับเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ มาดูในส่วนของเม็ดอาร์คกันนิดหนึ่งนะครับ นี่เม็ดอาร์คสภาพเดิมๆจากโรงงานนะครับ รถสภาพเดิมๆไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วม รถสวยเกรด A แน่นอนนะครับ ภายในกว้างขวางนะครับ ได้ในส่วนของเบาะไฟฟ้าทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยทีเดียวนะครับ นี่ ตัวน็อตนะครับ สภาพเดิมโรงงานนะครับเมื่อกี้มีติดขัดนิดนึงนะครับพอดีว่าพี่ช่างของเราเจ้ารถของเราไปล้างทำความสะอาดนะครับ ไม่ดูคนถ่ายรีวิวเลยนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับแผ่นเพจต่างๆนะครับ อยู่ครบ ด้ามจับโครเมียม 829,000 บาทนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานนะครับ สภาพสวยๆ รถเกรด A นะครับ สามารถเอาหน้าเล่มไปเช็คศูนย์ได้เลยนะครับ เรามีศูนย์บริการเป็นของตัวเองด้วยนะครับ น็อตจุดแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะครับ เบาะหนังเป็นสีเบจนะครับ เบาะไม่มีฉีกขาดไม่มียุ่ยสภาพภายในสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ยางนะครับ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้น ส่วนล้อแม็กเป็นล้อแม็กอัลลอยเดิมจากโรงงานนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับโคมไฟท้ายไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับ สภาพสวยๆ ตัว Accord ก็จะเป็นโครเมียมนะครับนี่โคมไฟใสกริ้งแบบนี้เลยนะครับกึ่งกลางก็จะเป็น Honda เป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ ตัวรถได้ในส่วนของกล้องมองหลังมาแล้วเรียบร้อยนะครับทุกคนนี่ ได้ในส่วนของกล้องมองหลังมาแล้วเรียบร้อยและภายในของเขาโอ้โหกว้างขวางมาก ภายในของเขากว้างมากทุกคนนี่ ภายในของเขากว้างและลึกมากนะครับทุกคน สภาพสวยมากตัวน็อตจุดแต้มสีจากงานนะครับ อยู่ครบทุกจุดนะครับ เม็ดอาร์คสภาพเดิมโรงงานนะครับ ตัวแผ่นยางคงสภาพได้ดีนะครับ สภาพสวยมากแผ่นกันความร้อนแผ่นกันด้านบนนะครับ คือสภาพเกือบ 100% เลยทีเดียวนะครับ ใหม่มากนะครับ นี่ตัวรถนะครับสวยๆแบบนี้นะครับโคมไฟไม่มีคราบเหลือง ตัวรถเดี๋ยวเอาไปล้างทำความสะอาดเอาไปตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วให้เรียบร้อยนะครับนี่คาดคิ้วด้านบนด้วยโครเมียมนะครับตัวฟิล์มติดให้ใหม่ทุกบานนะครับมาดูในส่วนของภายในกันต่อนะครับเม็ดอาร์คกันเลยนะครับนี่ ตัวเม็ดอาร์คนะครับสภาพเดิมจากโรงงานนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับภายในได้ในส่วนของเบาะหนังสีเบจนะครับพับแขนวางแขนได้เรียบร้อยนะครับตัวพรมเป็นพรมกระดุมแบบนี้เลยนะครับช่องแอร์ด้านหลัง2จุดตัวฝ้าไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับนี่สภาพฝ้าไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับภายในกว้างขวางนะครับเดี๋ยวเราพับเบาะให้ดูหน่อยนะครับนี่สามารถพับแขนวางแขนได้นะครับวางแก้วน้ำได้นะครับตัวเบาะไม่มีฉีกขาดไม่มียุ่ยนะครับเบาะหนังนะครับเป็นโซฟาแบบนี้เลยนิ่มมากนะครับทุกคนนี่ นิ่มมากนะครับแล้วก็รอยตะเข็บรอยจุดแต้มสีต่างๆนะครับอยู่ครบทุกจุดนะครับนี่ให้ดูในส่วนของ ภายในคนขับกันบ้างนะครับ นี่เม็ดอาร์คนะครับสภาพเดิมโรงงานนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวเม็ดอาร์คนะครับนี่เรียงตัวกันสวยมากนะครับ ตัวน็อตจุดแต้มสีจากโรงงานนะครับอยู่ครบทุกจุดนะครับเบาะได้ในส่วนของเบาะปรับไฟฟ้านะครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีเบจแบบนี้เลยนะครับรอยตะเข็บไม่มีเฉียกขาดไม่มียุ่ยนะครับสภาพภายในบอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับรถยังไม่ได้ล้างเลยนะครับทุกคนนี่ ตัวนี้ที่พับแขนวางแขนนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับเบรกมือไฟฟ้าวางแก้วน้ำได้2จุดนะครับด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ตรงนี้ก็สามารถใส่ของอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับนี่จะเป็นช่อง USB นะครับ Power Outlet นะครับปรับแอร์แบบออโต้นะครับตัดได้เลยตัดด้วยลายไม้นะครับหน้าจอก็มาในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้เลยนะครับนี่มาในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนสวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวพวงมาลัยนะครับสีก้านเป็นพวงมาลัย multifunction ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะครับพวงมาลัยไม่มีคราบเหลืองนะครับตัวพวงมาลัยบอกเลยว่าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่หุ้มหนังสวยๆแบบนี้เลยนะครับกุญแจรีโมทถึง2ดอกเลยทีเดียวนะครับ กุญแจรีโมทถึง2ดอกเลยทีเดียวนะครับนี่ในส่วนของปุ่ม push start นะครับตัวนี้เนาะเป็นปุ่ม push start แบบนี้เลยนะครับนี่ แล้วก็ตัวไมล์นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 116,000 กิโลนะครับถือว่าไมล์น้อยสุดๆเลยนะครับสภาพสวยๆตัวฝ้าไม่มีคราบเหลืองนะครับตรงนี้ก็สามารถวางของวางแว่นตาได้นะครับเปิดไฟซ้ายขวาได้ปกตินะครับ แล้วก็สามารถเปิดกระจกนะครับด้านซ้ายและด้านขวาได้เรียบร้อยนะครับนี่เปิดกระจกซ้ายขวาได้เรียบร้อยนะครับสภาพรถฝ้าไม่มีคราบเหลืองนะครับบอกเลยว่ารถสภาพเพิ่งเข้านะครับลำโพงซ้ายขวามีมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ในส่วนของหน้าจอนะครับได้ในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้นะครับสามารถควบคุมหน้าจอได้เลยนะครับตัวรถบอกเลยว่าสภาพสวยสุดๆนะครับ นี่กล้องมองหลังนะครับก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ก็เส้นแบ่งระยะนะครับในส่วนของกล้องมองหลังนะครับลำโพงซ้ายขวาก็จัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันนิดนึงนะครับ นี่ ในส่วนของห้องเครื่องนะครับ นี่ก็ห้องเครื่องนะครับ เปิดแบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ เป็นโช้คซ้ายขวานะครับนี่ห้องเครื่องสภาพเดิมโรงงานไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ สภาพห้องเครื่องสวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นกันความร้อนสภาพสวยมากนะครับ รถรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ จุดแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะครับ ตัวน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเขยื้อนนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ กับเจ้า Honda นะครับ Accord ตัวนี้นะครับ 1.5 EL Turbo ปี 2021 นะครับ ราคา 829,000 บาทนะครับ ติดต่อได้เลยน้องกาฟิว 0657400689 นะครับ 0657400689 นะครับสำหรับคลิปนี้น้องฟิวขอตัวลาไปก่อนนะครับ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสไทยรถสวยนะครับสำหรับวันนี้น้องฟิวขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องฟิวหน่อยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องฟิวนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย